สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตค่ะ Wherever you are be there นะคะ ไม่มี มีเพียงวันนี้ที่มีค่า ไม่มีวันหน้าวันหลังนะคะ อดีตได้เรียนรู้อะไรบ้างค่ะ เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกันย์ธาตุดินค่ะ อดีตค่ะ อดีตค่ะ ความมั่นคง ปรากฏแล้ว เพียงแต่หาความสมบูรณ์แบบ เพื่อ ที่จะลงมือทำกับโอกาสที่มาถึงนะคะ แต่เมื่อลงมือทำแล้ว ก็ไม่พอใจไม่ถูกใจเท่าไหร่ อยากกระนั้นเลย ความสมบูรณ์แบบ perfect บนโลกใบนี้ไม่มีหรอกหนา ความมั่นคงปรากฏแล้ว โอกาสพร้อมมาถึง ได้ทำในสิ่งที่รัก อืม ก็ลันลาแล้วค่ะ อย่าได้แคร์ค่ะ โอกาสมาถึงแล้ว เตรียมพร้อมเสมอแล้ว ลงมือทำกับการผจญภัยครั้งใหม่ค่ะ เริ่มต้นเดินทางท่องเที่ยวไปด้วย ทำงานอิสระงานฟรีแลนซ์ด้วย งานนี้สุขสนุกสนานหรรษาไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่เดือดร้อนตนเอง ก็ สุขใดในเล่าจะเท่ากับความสุขสงบนะคะ เป็นดาราศิลปะ เป็นดาราศิลปินนะคะ คนทันสมัยใหม่ค่ะ ได้ติดต่อค้าขายกับคนต่างที่ต่างถิ่นค่ะ เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ผจญภัยต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนไกล ผู้มีประสบการณ์ มีมรดกตกทอดค่ะ มรณะเช่งการเปลี่ยนแปลง มรดกมรณะ การยกย้ายเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะ ดาวอังคารมรณะ เลือดลมกล้าขยันทายดาวอังคาร ดาวอังคารสัจจะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติการงานการสังคมค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์ นะ อะไรที่เสียแล้วเสียไปหมดเนื้อหมดตัว ถ้าจะมีมาใหม่นี่ก็ได้ พบสัจธรรมความจริง ไม่มีอะไรที่มาแล้วไม่ไปนะ กาลเวลามาบอกให้รู้ เราก็ไม่ประมาทอีกต่อไป ไปไหนไกลๆก็มี วัตถุมงคลติดตัวกับต่างที่ต่างถิ่นเดินทางท่องเที่ยวได้พบปะ กับผู้คนที่เราไม่คุ้นเคย คนแปลกหน้า คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ เลือดลมกล้าขยันก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องการเข้าไปช่วยเหลือ ผู้อื่นให้หายเจ็บป่วยไข้นะเลือดลมอโรคาปรมาราภานะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะก็ได้ ค้นพบว่า อะไรที่ทำมายาวนานอดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนงานเสียสละงานปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวนะคะมี จิตสมาธิ อะไรที่ลงทุนไปขาดทุนก็ไม่ได้กลับคืนมาก็ต้องปล่อยวางค้นหาเหตุของความดับทุกข์ได้ก็ชีวิตก็สุขสดใสอย่าได้แคร์ค่ะ เรามาเรียนรู้ไม่จากเป็นก็จากตายสักวันหนึ่งเป็นดวงของคนที่พบรัก ทางไกลพบกับคนต่างถิ่นที่ก็พบแล้วก็จาก เกิดความเจ็บป่วยนะคะ คนที่จะฉุด ล้มนะเราล้มใครจะฉุดให้เราลุกขึ้นก็คือตัวเราเองนะคะปล่อยวางนะคะ โครงการไอเดียสร้างสรรค์ฝันจะเป็นจริง ไม่ลงมือทำก็ถึงเวลาแล้วก็จะได้ ลงมือทำยังไม่สายเกินไปโครงการไอเดียนี้จะทำให้ ความฝันเป็น จริงนะคะฟื้นคืนชีพอีกครั้งก็ได้บริหารการงานอกหักรักคุดผิดหวังความรักที่ไม่ได้สามารถได้ร่วมใช้ชีวิตร่วมกันไม่สามารถเปิดเผยให้วงสังคมได้รับรู้ไม่ว่ารักของชายหญิง หญิงชาย ชายหญิงหญิงชายชายหญิงก็มีเหตุการณ์ให้ ผันแปรเปลี่ยนไปมุ่งไปที่การงานได้บริหาร ตนเองเลยค่ะดาวพุธ กัมมะนะคิด การงานอาชีพนะ คิดได้แล้วถึงเวลาแล้วที่จะฟื้นคืนชีพหายเจ็บป่วยไข้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานทางด้านสุขภาพ จากฉันในงานได้สืบทอดมรดก ได้ ทำการงานนี้ ด้วยความมั่นคงมุ่งมั่นนะสิ่งอะไรที่เกินจะทนก็ไม่ต้องทนนะคะเดินหน้าต่อไป กับการขยายผลสนับกับสิ่งที่ เรารักบริหารดูแลเอาใจใส่ค่ะนะ ดูหนังฟังเพลงไปค่ะไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวก็ รู้สึกคุ้นชินแล้วค่ะ มีมุมมองไม่เหมือนใครนะคะ ทำเก่าทำกับสิ่งเก่าๆโบราณนำมาทำให้ทันสมัยใหม่เป็นวิทยากรสมัยใหม่ก็ใช่นะคะ เดินหน้าต่อไปค่ะสู่การงาน ลงได้ลุกขึ้นได้แล้วค่ะ เดินหน้า เดินตัวปิวชิวอย่าได้แคร์เลยค่ะ innocent ร่าเริงสดใสแล้วค่ะ เข้าไปโตเลยค่ะที่ Wherever you are be there นะ มีเพียงวันนี้ที่มีคุณค่าไม่มีวันหน้าหรือวันหลังค่ะเอาเดือนมีนาคมค่ะดาวเสาร์ ย้าย ไปยาวถึง สองปีครึ่งค่ะอยู่ในเรือนอริค่ะอุปสรรคปัญหาศัตรูการแข่งขันเข้มแข็งโครงการนี้ ไม่เกี่ยวข้องงานทางด้านสุขภาพดีมากค่ะงานนี้บริหาร ไปพบปะกับคนต่างที่ต่างถิ่นการโยกย้ายไปอยู่อีกถิ่นที่เพื่องานนี้ อีกความสุขค่ะได้เรียนรู้ผจญภัยอะไรใหม่ๆค่ะ ได้รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำด้วยหัวใจรักนะคะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายเรามาเพื่อได้เรียนรู้ที่จะ เสียสละนะ นะเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้การงานมั่นคง เดือนมีนาคมดาวมฤตยูก็อยู่ไปเลยค่ะเจ็ดปีสุภะรุ่งเรืองตั้งที่ตั้งแต่ตั้งถิ่นได้รับการอุปถัมภ์จาก คนต่างที่ต่างถิ่นค่ะการเงินนี้ก็ได้ มาจากหนทางไกลค่ะ ต้องยกย้ายถิ่นค่ะนะมาแล้วค่ะเดินหน้าต่อไปค่ะขยายผลอะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องทนนะคะปล่อยวางนะคะกล้ำกลืนฝืนทนถึงเวลาแล้วค่ะไม่ต้อง ไป ยึดมั่นถือมั่นนะคะ โครงการก็ได้ ลงมือทำนะที่คิดฝันมายาวนานอ่ะเดินหน้าต่อไปนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ค่ะ สู่ปัจจุบันนะจะทำขยายผลให้ดีที่สุดนะอันนี้ เคราะห์เคราะห์ เคราะห์ร้ายมาลายหายไปเหลือเพียง ไปเกี่ยวข้องงานทางไกลเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีมากนะคะ เป็นดวงของความรักที่ผิดหวังอกหักรักคุดผิดหวัง รักที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครได้ล่วงรู้ได้แล้วก็เริ่มตั้งหลักใหม่ได้นะธุรกิจเล็กๆล้มแล้วสร้างขึ้นได้ ด้วยการเริ่มต้นใหม่ค่ะด้วยตัวเรา อาหารการกินพร้อมค่ะ มีหลักแหล่ง ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ เพื่อการเริ่มต้นด้วยการรักดูแลเอาใจใส่ แต่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักมีโอกาสได้ ทำการงานเป็นของตนเองเป็นการเริ่มต้นณแห่งหนตำบลไกลค่ะ ผู้คนต่างที่ต่างถิ่นหลั่งไหลมาสนับสนุน ให้ฟื้นคืนชีพให้หายเจ็บป่วยไข้เป็นผู้มีพลังนะคะ สุขภาพนะกายใจแข็งแรงนะคะ มีพละกำลังนะงานนี้ก็ได้บริหาร ตัวเองเลยค่ะดาวพุธกับดาวอังคารดาวพุธตนเองคิดพูดคุยกันค้ากรรมอาชีพมีดาวอังคารมาเกี่ยวข้องกับการงานการสังคมงานทางด้านเลือดลม กล้าขยันเลือดลมดีค่ะวางแผนโฆษณาประชาสัมพันธ์อดทนข่มกั้นที่รอมานานอดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนนะคะอย่างน้อยก็ได้ชนะใจตนแล้วได้เริ่มต้นก่อร่างสร้างธุรกิจบริหารด้วยตนเอง อยากมีอยากได้อยากเป็นอะไรคิดฝันอะไรถึงเวลาแล้วลงมือทำให้เป็นรูปร่างขยันหารักก็ได้ทำงานศิลปะด้วยใจรักนะ ก็สร้างบุญบารมีต่อไปนะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะวางแผนนะคะ มี ความชำนาญ ด้วย มีเหลี่ยมมีคมค่ะเป็นสตรีผู้ทรงพลังชายก็เข้มแข็งแกร่งเดินหน้าต่อไปกับการงานเป็นการเริ่มต้นติดต่อกับคนต่างที่ต่างถิ่นงานศิลปะนะคะ เป็นดารานะ ที่ เปิดตัว เปิดใจ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับการเริ่มต้นการค้ากับคนต่างที่ต่างถิ่นค่ะขยันค่ะกับการงาน ที่คิดฝันเอาไว้ นะชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะ ยาวไปยาวๆเลยค่ะกับการเริ่มต้นนี้ การงานได้บริหาร งานศิลปะ งานเกี่ยวข้องกับดาราไอเดียสร้างสรรค์ฝันไปไกลเลยนะคะ อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดค่ะ โครงการนี้เข้าเกี่ยวข้องกับ การแก้ไขปัญหาโครงการนี้ก็งานทางด้านสุขภาพดีธุรกิจนี้ได้เริ่มต้นขึ้นกับ คนทางที่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะได้ร่วม การค้าร่วมกันค่ะ ตนเองก็เป็นฝ่ายบริหาร โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ มีความสุขค่ะกับสิ่งที่ได้ทำค่ะ Fluidity ค่ะสิ่งเก่าๆนะคะเคราะห์ทุกโศกเศร้าหายไป มีแต่สุขภาพ กายเข้มแข็งแข็งแกร่งค่ะ สายน้ำไม่มีวันหวนคืนค่ะเดินหน้าต่อไปค่ะ ทำปัจจุบันได้ดีที่สุดแล้วอนาคตก็ไม่ต้องกังวลนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ เป็นไปตามแผนด้วยความสามารถค่ะ โอกาส มาถึงแล้วค่ะ ชนะ ใครๆอื่นๆหมื่นแสนอ่ะชนะใจตนนั่นแหละหนอค่ะเป็นของจริงแท้แน่นอนนะ ฝันเป็นจริงเดินหน้าต่อไป กับการโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ นะอันนี้ก็เดินถอยให้ไกลจาก คนที่ นะคนต่างถิ่นค่ะ ที่ไม่ จริงใจนะคะ ลงทุนด้วยแล้วขาดทุนอย่ากระนั้นเลย นะสามารถลงมือทำเองด้วยลำพังก็ได้ค่ะการงานค่ะ ได้บริหาร ด้วย สติปัญญาที่คิดฝันเอาไว้ อนาคตค่ะเป็นยังไงบ้าง เป็นผู้มีประสบการณ์ค่ะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์นะคะมีเกณฑ์ได้พบปะเจอเจอกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับฝ่ายตรงข้าม นะด้วยประสบการณ์เกิดความมั่นคงนะคะ โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์สื่อวิทยุโทรทัศน์ เป็น คนที่ทำงานเกี่ยวข้องศิลปะเป็นผู้มีประสบการณ์อาชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะคะขยัน นี้ก็ มุ่งมั่นตั้งใจอย่าทำอะไรจดจดจ้องจ้องนะคะโชคดีจะมาเยือนถ้าในเรื่องของความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครได้ล่วงรู้ได้ก็ เป็นอุปสรรคปัญหาก็จะฝ่าฟันไปได้ด้วย ตั้งแต่เล็กจนน้อยตนตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนชัยชนะอุปสรรคผ่านพ้นไปชัยชนะที่ได้มาเข้มแข็งด้วยปัญญาความรู้คิดฝันลงมาทำชัยชนะที่ได้มานี้ไม่ได้มาโดยง่าย ความเข้มแข็งปรากฏก็ได้เรียนรู้สัจธรรมความจริงสิ่งที่เราดิ้นรนไขว่คว้ากิเลสตัณหานั้นเป็นมายาภาพลวงตานะคะ การเงินค่ะดาวเกต นะ และตัวเองเลยค่ะเป็นท่านสวสูงวัยนะวันเวลาผ่านพ้นไป สุขใดในเล่าจะเท่ากับความสุขสงบ ได้ มีโครงการที่จะปิดจ็อบต่อไปประสบความสำเร็จกับงานเก่าแก่งานด้านวิชาการนะได้สืบทอด มรดกการงานนี้ งานเก่าเกี่ยวกับของเก่าของแก่ของโบราณนะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมรณะมรดกตกทอดนะการยกย้ายถิ่นฐานเช้งค่ะ ฤดูกาลผ่านพ้นไปก็เดินหน้าต่อไปกับโครงการศึกษาไม่สิ้นสุดนะคะที่ว่าเรา รู้แล้วยังไม่รู้ทั้งหมดนะโครงการนี้ก็ค้นคว้าต่อไปหามุมสงบบำเพ็ญตบะ ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายเพื่อได้ค้นพบตัวตนของตนเองนั่นแหละคือชัยชนะที่ได้ ค้นพบแล้วนะ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็เป็นที่พึ่งมีความหวังกำลังใจเริ่มที่ตนเองก็เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นนะคะไปเกี่ยวข้องกับ สุขภาพแข็งแรงยินดีเป็นผู้รับใช้เป็นผู้ให้ เข้าไปเกี่ยวข้องกับมรดกตกทอดจากครูบาอาจารย์พ่อแม่ปู่ย่าตายายสืบทอดต่อไปก็ได้ มี การเงินมั่นคงเหนียวแน่นนะมีหมุนได้ลุ้นอีกต่อไปค่ะ การโยกย้ายนะเช้งค่ะ การเปลี่ยนแปลงค่ะนำพาให้ได้ เลือดลมขยันกับการงานการสังคมค่ะได้ติดต่อ กับผู้คนต่างที่ต่างถิ่นคนต่างชาติคนแปลกหน้านะ ตนเองก็จริงจังตั้งใจหน้าตาจริงจังเครียดเครียดหน่อยนั่นแหละเพราะผ่านร้อนหนาวมา เป็นเศรษฐีแล้วค่ะ การเงินก็ได้มาจาก งานทางด้านโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์งานวิทยุโทรทัศน์นะรุ่งเรืองไปสู่เป้าหมายยาวไปเจ็ดปีเต็มเลยค่ะ สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบนะมันเพียรภาวนานะคะก็ สร้างบุญบารมีต่อไป ได้เรียนรู้ ที่จะเป็นผู้ให้แล้วค่ะ ห่างกายแต่ใจเราไม่ห่างกันนะคะ เป็น สิ่งที่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ รักก็ไม่เปิดเผยนะคะ power ค่ะ มีพละกำลังไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำร้ายตนเอง มีแต่นำพลังมาช่วยเหลือคนอื่นต่อไปค่ะ ยินดีรับใช้ค่ะนะท่านสวค่ะ สูงวัย เข้าไปเกี่ยวข้องกับ นะ บำเพ็ญตบะ ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายมุ่งไปที่ การงานค่ะ ติดต่อค้าขายหมุนเข้ามานะ ได้ลุ้นต่อไปนะถ้าในเรื่องโคนี่ก็ ไม่เปิดเผยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ กับการ ได้ค้นพบตัวตนของตนเองนะ สุขใดนั้นเล่า สุขที่อยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ที่ภายนอกอะ ความวุ่นวายอยู่ภายนอกอะไม่ใช่ที่ภายในเรา เราสุขแล้ว นะ